สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เงินบำนาญชราภาพ สองพันห้าร้อย บาท เงินบำนาญชราภาพ สามพัน บาท จะกลายเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ได้หรือไม่ได้ เรื่องของเงินบำนาญชราภาพ เงินบำเหน็จชราภาพ หรือว่าเงินกรณีชราภาพ ผู้ประกันตนควรจะต้องทราบควรจะต้องรู้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคมกันนะครับ ประเด็นคำถามนี้ วันนี้นะครับ รายการครอบครัวประกันสังคม ได้มีการสื่อสารให้กับผู้ประกันตนทุกๆมาตรา และได้มีคำถามเรื่องของกฎหมายสามขอ โฆษกนะครับประกันสังคม และก็รองโฆษกประกันสังคม ได้ชี้แจง ได้ตอบเกี่ยวกับเรื่องของสามขอนะครับว่า ประกันสังคมได้ร่างกฎหมายเปิดให้ผู้ประกันตนเลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด หรือเลือกเงินก้อนล่วงหน้าได้หกสิบเดือน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพ รายเดือนเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท สามารถเลือกเป็นเงินก้อนบำเหน็จ เลือกได้ส่วนหนึ่งเท่ากับ หกสิบ งวด เลือกได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และถ้าหากผู้ประกันตนมีเงินบำนาญชราภาพจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน คำนวณมาแล้วเดือนละ สามพัน บาท ผู้ประกันตนสามารถเลือกเป็นเงินก้อนล่วงหน้าได้ ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทได้ และปีที่ หก งวดที่ หกสิบเอ็ด เป็นต้นไป ผู้ประกันตนกลับเข้ามารับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนได้ปกติ จนถึงตลอดชีวิต ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนสำหรับรายการครอบครัวประกันสังคมในวันนี้ ที่โฆษกแล้วก็รองโฆษกได้ตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามกันเข้ามาเรื่องของเงินบำนาญเลือกได้ล่วงหน้า ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด คลิปนี้นะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามกันเข้ามา และที่สำคัญนะครับ เงินบำนาญเลือกได้ ห้า ปีหรือ หกสิบ งวดนั้น กฎหมายจะต้องมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร และให้มีการประกาศบังคับใช้ก่อน เงินบำนาญนะครับจะกลายเป็นเงินบำเหน็จล่วงหน้า ห้า ปี หรือ หกสิบ งวดได้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ